สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับนุ่นนะคะ และกินลมชมเพลินค่ะ ตอนนี้นุ่นก็ยังอยู่ที่จังหวัดระยองนะคะ จังหวัดที่มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย ไม่ว่าจะเป็นภูเขาทะเลหรือว่าธรรมชาติต่างๆค่ะสำหรับวันนี้พิเศษมากๆเลย เราจะพาไปดูนะคะ ที่พักหลากหลายสไตล์เลยนะ เป็นไกด์ที่น่าสนใจอีกหนึ่งที่ด้วย รวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวน้องใหม่ค่ะ อย่าลืมติดตามนะ เราไปดูตัวอย่างรายการในวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวอย่างรายการในวันนี้ค่ะ และนุ่นก็อยู่ที่นี่แล้วนะคะ เป็นที่พักแรกที่มีสไตล์เก๋ไก๋ไม่ซ้ำใครเลยนะ ด้านหลังนุ่นนี่เอง พี่เจ้าของเขาก็น่ารักด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ ทันทีที่นุ่นเดินเข้ามานะคะ ด่านแรกเลยก็ต้องพบกับล็อบบี้ open air ค่ะ แถมมีกำแพงอิฐทาสีสวยๆ พร้อมของตกแต่ง ลักษณะของที่นี่คือกำแพงที่เขียนข้อความต่างๆไว้ ว่าแล้วนุ่นก็ขอแชะภาพถ่ายรูปซะหน่อยดีกว่านะ ห้องพักส่วนใหญ่จะอยู่ชั้นบนค่ะ และมีห้องอยู่หลายแบบ แต่ละห้องจะไม่เหมือนกันนะคะ สิ่งแรกที่นุ่นรู้สึกนะคะ นั่นก็คือความขาวสะอาด สบายตาสำหรับสีที่ทากำแพงค่ะ รวมทั้งเตียงและเฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีขาวไปหมดค่ะ แถมมีข้อความน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็ปรัชญาเล็กๆ ไว้ตามหัวเตียงหรือว่าที่ต่างๆด้วย บ้านพักที่นี่นะคะเขาก็จัดได้เป็นสัดเป็นส่วนค่ะแล้วก็มีธรรมชาติที่รายล้อมด้วยนะคะทั้งภูเขาทะเลนะคะถือได้ว่าเป็นสถานที่ที่น่าพักผ่อนอีกหนึ่งที่เลยค่ะ การทำงานหนักๆนะคะก็อาจจะทำให้เราเหนื่อยล้าได้ค่ะและการชาร์จพลังนะคะที่ดีที่สุดนั่นก็คือการพักผ่อนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับสถานที่พักที่นุ่นนำมาฝากกันในช่วงนี้นะคะ YSC ค่ะถือว่าเป็นสถานที่ที่น่าพักผ่อนอีกหนึ่งที่นะมาพักผ่อนกันได้นะจ๊ะ นี่ค่ะคืออาหารเช้าของเราวันนี้นะคะหน้าตาน่าทานมากๆเลยเดี๋ยวนุ่นต้องขอเติมพลังก่อนนะเดี๋ยวเราจะไปลุยต่อที่ strawberry town ทานก่อนค่ะ ที่พักที่นี่เขาดีนะคะเพราะว่าอยู่ติดกับทะเลเลยนักท่องเที่ยวที่มาพักก็สามารถเดินข้ามไปนั่งเล่นที่ทะเลได้เลยเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นกันดีกว่าไปค่ะ บรรยากาศช่วงเช้านะคะก็ คนยังไม่เยอะมากนะนักท่องเที่ยวเนี่ยก็ยังไม่ค่อยมากันก็ชิลๆแหละสบายๆไม่มีใครมาวุ่นวายกับเราก็ฟินไปอีกแบบ ทุกๆคนก็คงจะอารมณ์คล้ายๆนุ่นนะคะ เวลามาเที่ยวทะเลเนี่ย เราก็ต้องอยากลงเล่นน้ำใช่ไหมอยากจะเดินเล่นบนชายหาด อยากจะเขียนทรายทำตัวให้แบบว่าเป็นธรรมชาติกลมกลืนกับทะเลไปเลยนะ มันเป็นความรู้สึกที่สบายจริง ๆนะคะ เวลาได้มาพักผ่อนที่ทะเลกันแบบนี้ เชื่อว่าหลายคนต้องคิดแบบนุ่นนะ ใช่ไหม วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราเล่นทะเลกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนุ่นจะพาไปอีกหนึ่งสถานที่ดีๆ ค่ะ นั่นก็คือ strawberry town นั่นเอง จะเป็นยังไงจะมีกิจกรรมอะไรหรือว่าจะมีสตรอเบอรี่ให้เราเก็บเนี่ย ต้องติดตามนะจ๊ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะนุ่นพาคุณผู้ชมมาสู่ Brookside Valley ค่ะ เป็นอีกสถานที่พักผ่อนนะคะที่สวยงามมากๆนะคะ ใครที่ชอบแนวแบบตะวันตกตะวันตกนะ ที่นี่รับรองว่าต้องถูกใจค่ะ หลายสไตล์นะคะ ใครที่ชอบเนี่ยสามารถมาพักที่นี่ได้เลย นอกจากเขายังมีที่พักแล้วนะคะ ยังมีไฮไลท์สำคัญนั่นก็คือ strawberry town ค่ะ เป็นส่วนของการ walk in นะคะ เดินเข้ามาเที่ยวชมนะคะ ในสถานที่ท่องเที่ยวที่มีหลากหลายนะคะสำหรับบ้านสวยๆ ไว้ให้ถ่ายรูปนะคะ วิวสวยๆ แล้วก็มีกิจกรรมให้ทำอีกเยอะแยะมากมายด้วยค่ะ สนใจนะ ตอนนี้นุ่นก็อยู่ที่ strawberry town แล้ว เดี๋ยวเราไปเดินเล่นรอบๆกันดีกว่าค่ะ Brookside Valley Resort เป็นรีสอร์ทสไตล์บ้านพักในเมืองเล็กๆ ของประเทศตะวันตกค่ะสำหรับที่พักก็จะเป็นห้องพักปรับอากาศนะคะ แต่ละห้องก็ประกอบไปด้วยเฟอร์นิเจอร์ เตียงนอน โซฟา มุมนั่งเล่น ทีวี ตู้นิรภัย ตู้เย็น และมินิบาร์ค่ะ รวมถึงห้องน้ำและเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอย่างครบครันเลยสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาพักนะคะ ก็สามารถมองเห็นวิวทิวสนและทะเลสาบจากภายในห้องพักได้เลยค่ะ และไม่ใช่แค่ที่พักและบรรยากาศเท่านั้นนะคะ ที่ว่าสุดยอดแล้ว แต่ที่ Brookside Valley Resort แห่งนี้ยังมีในส่วนของ Strawberry Town มีร้านค้า ร้านขายของที่ระลึก ร้านอาหาร ร้านกาแฟ
ตั้งอยู่ตามตึกสีสันสวยงามต่างๆ รวมทั้งอีกหลากหลายพื้นที่ที่เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจค่ะ ได้แก่ Holland Village Town Center Adventure Land น้ำพุแห่งฤดูกาล ลานอเนกประสงค์สำหรับการจัดแสดงหรือดนตรี และอื่นๆอีกมากมาย แต่ในละสถานที่นะคะก็จะได้รับการออกแบบให้มีสไตล์เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองอย่างกลมกลืน ไม่แปลกแยกกับภูมิทัศน์โดยรอบที่ดำรงไว้ซึ่งความเป็นธรรมชาติอย่างลงตัวด้วย ถือว่าเป็นสถานที่ที่สุดยอดอีกหนึ่งที่ค่ะ
และนี่ค่ะก็คือแลนด์มาร์คสำคัญนะคะของ Strawberry Town นั่นก็คือสตรอเบอรี่ลูกโต นี่อยู่ด้านหลังนู่นเองค่ะ เป็นจุดสำคัญนะคะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกด้วยนะคะ ใครที่มา Strawberry Town เนี่ยต้องมาถ่ายรูปตรงนี้นะจ๊ะ นี่เลย สวยๆเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะเรามาเดินเล่นนะคะอยู่ในของย่าน Town Center นะคะ เป็นย่านที่สำคัญแล้วก็ เป็นมุมร้านอาหารนะคะ ร้านของที่ระลึกของฝากร้านสเต็กร้านไอติมนะคะ มากมายเลยไว้ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มาทานหรือว่ามาเดินเล่นมาชิลนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปสวยๆด้วย เพราะว่า ตึกนะคะ แต่ละสถานที่เนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยนะ เหมือนแบบว่าอยู่ต่างประเทศเลยเป็นเมืองนอกเลยนะคะนี่ นุ่นก็เดินเล่นมาได้สักพักแล้วที่นี่เขาก็กว้างมากนะคุณผู้ชม นักท่องเที่ยวก็เยอะพอสมควรนะคะ เรียกว่าเป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจของระยองด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะไปเป็นสาวฮอลแลนด์นะคะ เพราะว่าเขามีเครื่องแต่งกายประจำชาติให้ใส่แล้วก็ถ่ายรูปสวยๆด้วยนี่ ไปเลยไปตามมาตามมา
หลังจากที่เรานะคะเดินเล่นมาในส่วนของ Town Center แล้ว เราก็จะมาพบกับตึกที่มีสีสันสวยงาม และที่พลาดไม่ได้เลยสำหรับคนที่ชอบถ่ายภาพ ที่นี่ก็มีบริการสำหรับชุดฮอลแลนด์หรือชุดประจำชาติเนเธอร์แลนด์นะคะ ไว้ให้บริการนักท่องเที่ยวได้มาแชะภาพสวยๆกับชุดสวยๆที่นี่ก็มีให้เลือกหลายแบบค่ะ
จ๊ะเอ๋ นี่ค่ะ เปลี่ยนองค์ทรงเครื่องนะคะ เป็นสาวฮอลแลนด์เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะนั่งรอคุณสามีกลับบ้าน แล้วก็ปรนนิบัติอย่างสบายอกสบายใจเลยค่ะ น่ารักอ่ะฟรุ้งฟริ้งมากๆเลย
และที่นุ่นชอบก็คงจะเป็นเจ้าหมวกที่เป็นทรงกลวยแหลมๆน่ารักน่ารักและรองเท้าไม้ที่เป็นสัญลักษณ์ของชาวฮอลแลนด์เพราะเขาบอกว่าสมัยก่อนการสวมรองเท้าไม้ก็เพื่อการป้องกันเท้าเปียกและทำให้เท้าอบอุ่นอยู่เสมอค่ะ
ตรงนี้นะคะก็ถือว่าเป็นมุมถ่ายรูปยอดฮิตอีกหนึ่งที่ด้วยนะ ถ้ามาที่ Strawberry Town ค่ะ แนะนำเลยอ่ะ มีชุดให้เลือกใส่เนี่ยหลายแบบด้วย น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ
บริเวณโดยรอบนะคะก็จะเป็นสวนดอกไม้ที่จัดไว้ได้อย่างสวยงาม มีกังหันลมนะคะที่เป็นสัญลักษณ์ของเนเธอร์แลนด์ตั้งเด่นเป็นสง่า สามารถเดินเล่นถ่ายรูปได้หลายมุมแบบไม่มีเบื่อเลย หรือว่าใครที่หิวนะคะ ที่นี่ก็มีบริการร้านอาหารไทย หรืออาหารนานาชาติ ภัตตาคาร ร้านกาแฟ ร้านสเต็ก ร้านไอศครีมนะคะ ไว้คอยบริการนักท่องเที่ยวด้วย ได้นั่งชิลๆทานอาหารแสนอร่อยอยู่ริมทะเลสาบ พูดเลยว่าสถานที่ดีๆ อากาศดีๆ วิวสวยๆแบบนี้ ไม่ได้หาได้ง่ายๆเลยนะคะ
ถ้าถ่ายรูปหรือว่าเดินเล่นกันจนเหนื่อยแล้วนะคะ นี่เขาก็มีร้านอาหารบริการด้วยนะ ด้านหลังเนี่ยเป็นร้านสเต็กแล้วก็มีกาแฟด้วยนะคะ ก็มานั่งพักผ่อนกันได้ริมทะเลสาบแบบนี้ด้านหลังสวยๆค่ะ นอกจากที่นี่นะคะจะมีที่พักสวยๆแล้ว มีสถานที่ให้ถ่ายรูปสวยงามขนาดนี้แล้วนะคะ จุดสำคัญเลยค่ะอีกหนึ่งอย่างสำหรับคนรักกิจกรรม adventure นะคะ แบบปีนโหนเชือกไต่สลิงอะไรอย่างนี้นะคะ ต้องชอบแน่ๆเลยกับกิจกรรม adventure ที่นี่เขาเตรียมไว้ให้นักท่องเที่ยวเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราต้องไปโดนสักหน่อยละไปตามนุ่นไปดีกว่าค่ะ
ตอนนี้ค่ะอยู่ในส่วนของ Adventure Land นะคะ เป็นส่วนหนึ่งของ Strawberry Town ด้วย ถูกใจคอแบบว่าลุยๆแบบนุ่นมากเลยเนี่ย ฟิตร่างกายพร้อมแล้วนะ เขาบอกว่าเล่นได้ทุกอย่าง เดี๋ยวเราจะเล่นทุกอย่างจริง ตามนุ่นเข้าไปลุยกันดีกว่าค่ะ สำหรับคนที่แข็งแรงและทนทานอย่างนุ่นนะคะ ก็ต้องที่นี่เลย Adventure Land ค่ะ ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของ Strawberry Town ที่นี่มีมุมแห่งความท้าทาย หลากหลายเครื่องเล่นนะคะ ให้เราได้ไปพิสูจน์กัน มาเริ่มกันที่ด่านแรกเลย เราต้องแปลงร่างเป็นตุ๊กแกกันก่อน เขาเรียกว่า Rock On ค่ะสำหรับด่านนี้ คือการปีนหน้าผาจำลองด้วยความสูง 10.5 เมตร พร้อมฝึกทักษะการใช้อุปกรณ์อย่างถูกวิธีนะคะ ที่นี่มีระบบความปลอดภัยและมีพนักงานดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ เรื่องความปลอดภัยหายห่วงเลย มาเพิ่มความตื่นเต้นไปอีกกับ One Two Fly เป็นกิจกรรมโหนสลิงเหินเวหา ชมวิวทะเลสาบ 360 องศา ด้วยระยะทาง 200 เมตร ซึ่งถือว่าเป็นระยะทางที่ยาวที่สุดในประเทศไทยด้วยค่ะ แต่แรกๆก็อดตื่นเต้นไม่ได้นะคะ แต่เมื่อฟลายออกไปแล้ว มันโอเค เพราะมัวแต่ชื่นชมกับความงามของวิวที่นี่ค่ะ จนลืมความตื่นเต้นกันไปเลย ฐานนี้พูดเลยว่าใช้แรงเยอะมากนะคะ และต้องสตรองเท่านั้น ได้เสียเหงื่อกันแน่นอนค่ะคุณผู้ชม นั่นก็คือ Skylighting การขี่จักรยานอากาศข้ามทะเลสาบสุดหวาดเสียวนั่นเองค่ะ แห่งเดียวของเมืองไทย ที่เขาบอกว่าทั้งสูงและหวาดเสียว เรื่องเสียวๆเนี่ยแหละ <laughs> นุ่นชอบนักแล อันดับต่อมานะคะ เป็นกิจกรรมบนฐานเชือก 10 ฐานค่ะ ให้ปีนป่ายไต่โหนบนเชือกและสลิง ตื่นเต้นไปกับแรงเหวี่ยงบนเกลียวเหล็กนะคะ ที่เรียกว่าเหวี่ยงให้คุณปลิวกับสไปเรียลแห่งเดียวในประเทศไทย และสำหรับคนที่อยากเล่นกิจกรรมที่ไม่หวาดเสียวที่นี่ก็มีบริการค่ะสำหรับการปั่นจักรยานน้ำหรือว่าเรือถีบไว้คอยบริการนักท่องเที่ยว ให้ชมวิวทะเลสาบสวยงามได้เช่นเดียวกันค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับกิจกรรมที่นุ่นได้พามาในวันนี้นะคะ มีทั้งที่พักสวยๆนะแบบบูติกแล้วก็แบบตะวันตกหลากหลายสไตล์ให้คุณผู้ชมได้เลือกสรรเลยค่ะ และที่นี่ค่ะ Strawberry Town มีกิจกรรมดีๆ ให้คุณผู้ชมได้มาท่องเที่ยวนะ เขาบอกว่าที่ระยองไม่ได้มีแค่ทะเลนะจ๊ะ ที่นี่ค่ะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆนะคะ เอาไว้ให้คุณผู้ชมได้มาเที่ยวกันอีกด้วย ถ้าสนใจมาเที่ยวแบบนุ่นนะคะ ก็มาได้เลยที่นี่ค่ะ Brookside Valley Resort ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมค่ะ กินลมชมเพลินครั้งนี้สนุกมากๆเลยนะ ครั้งหน้านุ่นจะพาไปที่ไหนอย่าลืมติดตามชมกันด้วย ถ้าใครอยากดูย้อนหลังนะคะ ก็สามารถพิมพ์ไปใน YouTube นะคะ กินลมชมเพลินตามด้วยชื่อตอน ก็สามารถไปเที่ยวด้วยกันได้แล้วสำหรับวันนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อนกับเรือน้อยลำนี้ สวัสดีค่ะ